สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์การสร้างกางเกงกระโปรง ทวิตหน้าทวิตหลังให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ การสร้างเราจะนำกระโปรงมาตรฐานมาสร้างได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะสร้างกระโปรงมาตรฐานขึ้นมาก่อนเนาะ กางเกงกระโปรงของลูกค้าท่านนี้ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วัดจากริมกระดาษไว้เผื่อเป้าก่อนนะคะ ห้านิ้ว ตรงนี้ตรงจะเป็นตรงหน้าข้างขาตรงหน้าขาค่ะ ขีดไว้เลยค่ะ ห้านิ้วนะคะ เราจะสร้างมาตรฐานกระโปรงก่อน วัดจากริมกระดาษลงมา สิบเซน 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 ยี่สิบเซนเป็นสะโพกล่างนะคะ แบ่งครึ่งเป็นสะโพกเล็กนะคะ เป็นเส้นหน้าท้อง กระโปรงสะโพกหารสี่นะคะ หารสี่ตีกรอบกระโปรงก่อน สะโพกลูกค้าท่านนี้ สามสิบแปด หารสี่ได้ เก้าจุดห้า กางเกงกระโปรงจะสร้างหน้าหลังเท่ากันนะคะ ตีกรอบกระโปรงก่อน หารสี่ได้ เก้าจุดห้า ขีดไว้ก่อนค่ะ ตีกรอบกระโปรง ความยาว ความยาวกางเกงกระโปรงลูกค้าท่านนี้ ยี่สิบสี่ นิ้ว ขีดไว้เลย ตีกรอบไว้ก่อน เราได้แล้วค่ะกรอบกระโปรง หน้าหลังเท่ากันนะคะ มาหาเอว เอวหารสี่ เอวลูกค้าท่านนี้ ยี่สิบเจ็ด หารสี่ หกจุดเจ็ดห้า ทำเกล็ดเดียวนะคะ ส่วนตัวก้อยนะคะ ลูกค้าอยากได้เกล็ดเดียว เกล็ดอยู่ที่ สามเซน สะโพกเล็กหารสี่ได้เก้า เราก็จะโค้งสะโพก โค้งสะโพกเลยค่ะ โค้งสะโพก แบ่งครึ่งหาเกล็ด เราแบ่งครึ่งเลยนะคะ เส้นกลางหน้า บวกเกล็ดได้เท่าไหร่แบ่งครึ่ง ตีเส้นตรงฉากลงมาเลยค่ะ เป็ดสองเซนสองเซนครึ่งแบ่งครึ่ง ข้างละ หนึ่งจุดสองห้า วัดจากเส้นสะโพกเล็กลงมาสามเซน ตีเกล็ดเลยค่ะ ได้แล้วค่ะกระโปรงมาตรฐาน สำหรับชายกระโปรง จะตีบานแล้วแต่ชอบนะคะ ชายกางเกงกระโปรงตีบานก็จะตีอยู่ที่สองเซนครึ่ง มาตรฐานนะคะ เราก็ตีบานเลยเป็นทรง เอ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาหาเป้ากางเกง นะคะ วัด วัดจากสะโพกล่างลงมาห้านิ้วค่ะ วัดจากสะโพกล่างลงมาอันนี้ตี ฉากไว้ก่อนนะจะได้ไม่งงสะโพกบน วัดจากสะโพกล่างลงมาห้านิ้ว ตีเลยค่ะ เราจะยื่นเป้าตรงนี้เป็นเส้นกลางหน้าของกระโปรงนะคะกลางหน้ากลางหลังของกระโปรงเราจะวัดออกมา ห้านิ้วนะคะ ห้านิ้ววัดจากสะโพกล่างลงมาห้านิ้ว เราจะแบ่งครึ่งห้านิ้วเป็นสอง นิ้วครึ่งแบ่งครึ่งนะคะ เราจะตี เส้นฉากขึ้นมา สองนิ้วครึ่งตรงนี้ จะเป็นเส้นเป้าหน้ามาโค้งเลยค่ะตรงนี้ ขาหน้า สองนิ้วครึ่ง หลังห้านิ้ว ขาหลังค่ะห้านิ้วนะคะทีนี้เราก็จะมาโค้งเป้าหน้า ใช้ยูเคิร์ฟ โค้งเลยค่ะ เอาที่เราสะดวก โค้งที่เราสะดวกเลยนะคะ นี่จะเป็นเป้าหน้า ได้แล้วค่ะเป้าหน้าด้านหลังเราก็จะโค้งเป็นเป้าหลังเป็นกางเกงกระโปรงนะคะ นี่จะเป็นกางเกงกระโปรงมาตรฐานนะคะ ทำให้ลูกค้าใส่ไม่ค่อยไม่ค่อยแทบจะไม่มีปัญหาเลยค่ะ สูตรนี้ ขาเราจะไม่ตีบานออกนะคะก็จะไม่ตีบานอันนี้เป็นเป้าเป้าหน้าอันนี้เป็นเป้าหลังนะคะ เวลาเราเช็คเป้าเขาก็จะยาวนิดนึง จะได้ไม่ตึงเป้าหน้าสิบสี่ จะอยู่ที่สามสิบนิ้วนะคะเป้า เราได้แล้วค่ะเป้าหน้าเป้าหลังตรงนี้ถ้าไม่สวยเราก็โค้งใหม่ก็ได้นะคะเราโค้งเราหาจังหวะให้เขาสวยๆหน่อย ค่ะโค้ง ทีนี้เราก็จะมาทำตรงทวิต เป้าหน้าเป้าหลังเราได้แล้วนะคะเราจะทำทวิตตรงนี้ตรงกลางหน้ากลางหลังเราก็จะมาแยกตรงเส้นนี้เลยนะคะ จะตัดออกไปเราจะตัดออกไปก่อน ได้กระโปรงมาตรฐานแล้วค่ะพร้อมเป้านะคะ เราจะมาแยกทวิตแล้ว ทำง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะ สูตรนี้รู้สึกว่า ออกมาก็สวยนะ โค้งเอวก่อนค่ะเรามาแต่งเอวก่อน วัดจากเส้นกลางหน้าลงมา ศูนย์จุดห้า นะคะเราก็โค้งเอวแต่งเอวเข้านิดนึง ก็สวย วัดจากสะโพกล่างลงมาห้านิ้วนะคะ ห้านิ้ว ไว้สำหรับยื่นเป้า วัดจากกลางหน้าออกมาห้านิ้วค่ะขีดเป็นเป้าหลังแบ่งครึ่งสองนิ้วครึ่งเป็นเป้าหน้านะคะยื่นเป้าหน้าทีนี้เราก็จะมาตัด แยก ตัดแยกทวิตนะคะเราจะแยกเส้นนี้นะคะเส้นกลางหน้าเลยค่ะตัดเลยค่ะ เราต้องการทวิตใหญ่กี่นิ้วเราก็ ทำเท่านั้น ขีดไว้ก่อนขีดเส้นไว้ก่อน จะได้ไม่งงขีดเลยค่ะ จะแยกทวิตก่อน มองเห็นนะคะ กางเกงกระโปรงหรือกระเปงแล้วแต่จะเรียกเนาะ นี่ค่ะเราก็จะขีดเส้นสะโพก ขีดเส้นให้เป็นแนวไว้ก่อน จะได้มองเห็นเวลาเราติดสกอตเทปมันจะได้เส้นตรงนะคะเราต้องการจีบทวิตกี่นิ้วเราก็วัดออกมาเท่านั้นนี่ก็จะทำอยู่ที่สามนิ้วครึ่ง ทวิตอยู่ที่สามนิ้วครึ่งนะคะก็จะทำไปที่เจ็ด วัดออกมาเจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้ว เลยค่ะ นี่คือเส้น เราจะวัดตรงนี้เอาไว้ก่อนเลยค่ะ ขีดให้ตรงนะคะเส้นที่เราขีดเอาไว้ แปะไว้เลยค่ะ แปะไว้ก่อนให้เป็นแนว อยากได้จีบใหญ่เราก็สามารถทำใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะแปดนิ้วสิบนิ้วแล้วแต่นี่ลูกค้าไม่ต้องการบานมากก็ใช้อยู่ที่เจ็ดนิ้ว พับเข้าไปก็จะเหลืออยู่ที่สามนิ้วครึ่ง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะ ได้แล้วค่ะ แล้วก็จะแบ่ง จากเจ็ดนิ้วเป็นสามนิ้วครึ่ง <coughs> เราก็จะขีดเส้นเป็นแนวไว้เลยเวลาเราไปตัดเรากลิ้งเส้นนี้เวลาเรารีดเราก็รีดตามเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นเส้นเส้นนี้เป็นเส้นสะโพก สะโพกล่าง หน้าท้อง สะโพกเล็ก เราก็จะพับเข้าเข้าไปอย่างนี้ค่ะเป็นทวิตนะ นี่ค่ะ เขาก็จะมาปิดเป้าเขาพอดี นี่ค่ะจะเป็นกระ ทวิต เรียบร้อยแล้วก็จะมาแต่ง เราจะทำซิปหน้า ขอโทษค่ะเราจะทำซิปหลังหรือซิปข้างก็ได้นะคะแต่ถ้าเราสมมติว่าเราทำเป็นซิปข้างเราก็สามารถที่จะล็อกทวิตเข้ามา ตรงจากเอวลงมากี่นิ้วแต่ส่วนมากก็จะทำอยู่ที่สะโพกเล็กจะมาล็อกอยู่ที่ตรงสะโพกเล็กนะคะถ้าสมมติว่าเราทำซิปหลังนะคะสมมติว่าเราทำซิปข้างนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำซิปหลังทวิตเขาก็จะเปิดมาถึงเอวคือเราไม่ต้องล็อกค่ะเราไม่ต้องล็อกนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะ เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย เราก็จะตัดออกไป ตรงนี้แล้วก็จะเป็นตะเข็บนี่ค่ะนี่ก็จะเป็นเส้นทวิต เราก็จะได้กางเกงกระโปรงทวิตหน้าทวิตหลังในกรณีที่เราทำซิปหลังนะคะ เราก็ไม่ต้องเย็บล็อกทวิตเข้าลงมาเราก็เปิดถึงเอวเลยค่ะแต่ถ้าเราทำเป็นซิปข้างเราก็ล็อกลงมาได้ถึงเส้น สะโพกเล็กค่ะ ในกรณีของหน้าขาเราจะตีบานไหม ก็จะไม่ตีนะคะส่วนตัวก้อยนะก็จะไม่ตีขาเข้าออกไปให้บานเพราะว่าเวลาเดินจะพันขา ทำให้ลูกค้าเดินไม่สะดวกค่ะแต่ถ้าเราจะทำเป็นกระโปรงเป็นกางเกงยาวเราก็วัดความยาวลงมาเท่าที่เราต้องการเลยนะคะเป็นกางเกงกระโปรงทวิตหน้าทวิตหลัง โอเคเพื่อนๆงงกันไหมคะ สร้างกันง่ายๆการด้วยการนำพื้นฐานกระโปรงมาตรฐานมาสร้างได้เลยนะคะ วัดจากสะโพกล่าง วัดจากสะโพกล่างลงมาห้านิ้วแล้วขีด ยื่นออกมาเป้าห้านิ้ว แบ่งครึ่งเป็นเป้าหน้าและเป้าหลังนะคะห้านิ้วเป็นเป้าหลัง แบ่งครึ่งสองนิ้วครึ่งเป็นเป้าหน้าคือเส้นนี้ค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ก็ตัดให้ลูกค้าแล้วใส่ค่อนข้างสวยอยู่ สวยค่ะ ไม่ค่อยมีปัญหา ถ้าเราอยากได้บานตรงตะเข็บข้างเราก็สามารถที่จะตีบานออกมาได้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ